สวัสดีครับสวัสดีนะฮะ FC แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องชัยดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในนะฮะในงวดของวันศุกร์นะฮะวันศุกร์ที่ 11นะครับเนาะวันศุกร์นี้ก็ขอให้มีความสุขกันทั่วหน้าเลยแล้วกันนะครับเนาะ มาดูในหวยในวันศุกร์นะฮะศุกร์ที่แล้วนะครับออกไปนี่ก็จะออกไปในที่ใน 9ศุกร์ที่4นะศุกร์ที่ 4ออกไปในที่ใน 9 9 9 6นะฮะแล้วก็3 6นะ9บน9ล่างนะครับสูตรนี้ก็เกือบจะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับสูตรนี้ก็มาในที่ใน63นะครับ6336ก็ถือว่านะครับเข้าไปในที่ใน3ศุกร์นะครับ3ศุกร์ติดต่อกันเลยนะครับเนาะ เนี่ยตั้งแต่20 27แล้วก็4นะครับ เนี่ย8 6มา8 4แล้วก็มา6 3นะครับสำหรับในสูตรศุกร์ที่1นะใช้มาหลายงวดแล้วเนาะสูตรศุกร์ที่1นะครับต่อมานะครับในงวดของในวันที่ศุกร์ที่11นะฮะ จะได้เลขไหนนะครับหาในตัวเด่นในชุดแรกกันก่อนเลยนะฮะ2ตัวมา1ตัวเราก็จะนำเนี่ยวันที่จะออกนะครับหวยออกวันที่11ก็เอา1นี่แหละ นะครับบวกกับหลักหมื่น งวดก่อน4บวกกับ2 4บวกกับ2นะรอบนี้ก็ต้อง1บวกกับ9นะครับเป็น10นะก็จะได้0เพิ่มแต้มนะครับ6เป็น7นะ0ก็จะเป็น1ในชุดแรกนะครับส่วนตัวที่จะมาจับเลยนี่เราก็จะนำนะครับในที่ใน2ตัว ล่างนะครับ ก็คือในหลักพันกับหลักร้อยนะครับงวดที่แล้วนี่4กับ8 4กับ8นำมาลดแต้ม ล่าสุดก็ต้องเป็น9กับ6นำมาลดแต้มนะครับก็จะเป็นในที่ใน9 8 7 6 5 4นี่เลยนะครับ ก็จะได้นะครับในตัวเลขในชุดนี้นะฮะก็จะเป็นนะครับในที่ใน0 0 9 0 8 0 7 0 6 0 5 0 4นะฮะแล้วก็จะเป็นในที่ใน1 9 1 8 1 7 1 6 1 5แล้วก็1 4ถ้าเยอะไปนะครับถ้าชอบเด่นตัวไหนก็นำไปจับนะครับถ้าคิดว่าวันนี้วันที่11นะอาจจะมี1ก็เอาเฉพาะในชุดเด่น1ก็ได้นะครับคนจะถูกซื้อตัวไหนก็ถูกนะฮะไม่จำเป็นต้องไปซื้อเยอะจับไปหลายตัวนะหรือจะไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นสูตร2526หรือสูตร6ชุดนะครับเนาะนะในศุกร์ที่1นะครับต่อไปในศุกร์ที่2นะครับสูตรศุกร์ที่2ในงวดที่แล้วไม่เข้านะครับเนาะผลออกนี่ก็จะเป็นในที่ใน9 9 9 6 3 6 นะ ก็มาแค่ในเด่น3ในตรงนี้นะครับอ่ะสูตรนี้นะฮะก็คือ หาวันที่11นะ ก็จะเอาสูตรก่อนหน้านะครับเนาะหาในเลขเด่นในชุดแรกกันก่อนเลยนะครับ ก็เราจะนำนะครับในที่ในหลัก4เป็น2ในหลัก10ในหลัก10กับหลักหน่วยนะครับจับบวกกันแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่8เนาะ นะครับ9นะครับได้9 3บวกกับ6ได้9 9บวกกับ8นะครับ9บวกกับ8เป็น17นะ7เพิ่มแต้ม ลดแต้มก็จะได้แล้วนะครับในชุดแรกอีกชุดหนึ่งนะฮะที่จะมาจับเลยนะครับก็จะนำในที่ในหลักแสน หลักแสนกับหลักหมื่นจับบวกกันนะครับแล้วก็มาบวกด้วยเลขคงที่8เหมือนกัน9บวก9เป็น18 8บวก8เป็น16ก็จะได้ในที่ใน6นะฮะ ในตรงนี้ก็จะลดแต้มนะครับ6 5 4 3นะครับสำหรับในสูตรที่2จับคู่นะครับก็จะเป็นในที่ใน6 6 3 6 4 6 5 6 6 7 3 7 4 7 5 7 6 8 3 8 4 8 5แล้วก็8 6นะครับในสูตรที่2ฮะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับงวดนี้ว่าจะเข้าไหมนะครับสำหรับในสูตรที่2หวยวันศุกร์นะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรที่3นะฮะ สูตรที่3ในสูตรที่3นี่ก็งวดที่แล้วลงงวดแรกเลยนะครับงวดแรกเข้าไม่เข้านะครับว่าผลที่ออกก็จะเป็นในที่ใน9 9 9 6 3 6นะ ลงงวดแรกก็ไม่เข้าเลยนะฮะเนาะ ก็ถือว่า59เนาะออก96ก็ถือว่าใกล้เคียงนะครับอ่ะก็ตามต่อแล้วกันนะมันก็ยังมีในเลขเด่นอยู่นะฮะใน9เนาะ นะครับมาดูในวันที่11นะครับสำหรับในสูตรนี้ตัวเด่นในชุดแรกนะครับก็จะนำนะครับในที่ ในวันที่จะออกนะครับก็คือวันที่11นะฮะแล้วก็จะจับไปบวกกัน ในงวดที่แล้ว0 5 1 8นะครับก็จะบวกกับหลักแสนหมื่นพันก็จะเป็นบวก9บวก9บวก9นะครับในตรงนี้1บวก9เป็น0 0บวกกับ9ได้9 9บวก9เป็น18งวดที่แล้วเพิ่มแต้มนะครับ8ก็จะเป็นในที่ใน9อีกชุดหนึ่งนะฮะก็จะเป็นนะครับในที่นำใน อีกชุดหนึ่งเดี๋ยวเด้อนะครับ อีกชุดหนึ่งนะฮะก็จะนำนี่แหละนะครับแสน หมื่น พันนะครับนี่แสนหมื่นพันจับบวกกัน นะครับแล้ว9บวก9เป็น18นะครับ8บวก9เป็น7นะ ในงวดที่แล้วเป็น0ก็จะลดแต้มมา7เป็น6เพิ่มแต้มไปเป็น8เป็น9นะครับนี่เลยนะในสูตรนี้ นะครับ ก็รู้สึกว่าจะมีชนกันอยู่นะครับสลับในสูตรที่3นะฮะ สูตรที่3นะครับกับในสูตรที่2นะครับนี่ ชนกันในที่ใน8 8 6 8 6 คู่เดียวเลยนะครับแต่ในงวดที่แล้วผมก็ชอบ86เนาะเสียดายมันไปออกข้างหน้านะครับในหวยวันพุธเนาะเสียดายนะครับ นี่เลยนะครับก็จะเป็นในสูตรหวยของในวันศุกร์นะครับเนาะนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับกับหวยวันศุกร์แล้วกันนะครับเนาะเฮงๆปังๆแล้วกันใครอยากได้ในสูตรไหนก็นะครับรู้สึกว่าเดี๋ยวในคลิปถัดไปเดี๋ยวมาสรุปกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับว่าเลขตัวไหนที่น่าสนใจนะครับในสูตร3ตัวด้วยเนาะเดี๋ยวติดตามกันนะครับเนาะจะมารวบรวมสูตรทั้งหมดให้ดูกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ